แบบฝึกหัด แปดจุดห้าจุดสอง การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งสี่หลักและตัวหารหนึ่งหลักโดยการหารยาวนะคะ ข้อที่หนึ่ง หาผลหารและเศษโดยการหารยาว มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันนะคะ สอง สาม เป็นหกนะคะ ลบกันเหลือหนึ่งนะคะ สอง เจ็ด สิบสี่ ลบกันเหลือหนึ่งนะคะ สอง หก สิบสอง ลบกันเหลือหนึ่งนะคะ สอง เก้า สิบแปด ลบกันเหลือหนึ่งนะคะ คำตอบนะคะ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เศษหนึ่งนะคะ ตรวจคำตอบ สอง คูณ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า แล้วก็บวกด้วยเศษนะคะ ก็จะได้ตัวตั้งนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ สาม หนึ่ง เป็นสาม ลบกันเหลือสองนะคะ สาม แปด ยี่สิบสี่ ลบกันเหลือหนึ่งนะคะ สาม หก สิบแปด นะคะ ลบกันเหลือหนึ่งนะคะ สาม หก สิบแปด นะคะ ลบกันเหลือหนึ่งนะคะ ก็จะได้คำตอบ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก เศษหนึ่งนะคะ ตรวจคำตอบ สาม คูณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก บวกด้วยหนึ่งก็จะได้เท่ากับ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ สี่ หนึ่ง เป็นสี่ ลบกันเหลือสองนะคะ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ลบกันเหลือศูนย์นะคะ สี่ ศูนย์ ได้ศูนย์ ลบกันเหลือสามนะคะ สี่ แปด สามสิบสอง ลบกันเหลือสามนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด เศษสามนะคะ ตรวจคำตอบ สี่ คูณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด บวกสาม ก็จะได้เท่ากับ หกพันแปดร้อยสามสิบห้า นะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ห้า หนึ่ง เป็นห้า นะคะ ลบกันเหลือสี่นะคะ ห้า แปด สี่สิบ ลบกันเหลือสองนะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ลบกันเหลือสองนะคะ ห้า สี่ ยี่สิบ ลบกันเหลือสี่นะคะ ก็จะได้คำตอบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ เศษ สี่ นะคะ ตรวจคำตอบ ห้า คูณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ บวก สี่ ก็จะได้เท่ากับ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ หก หนึ่ง เป็นหกนะคะ ลบกันเหลือสอง หก สี่ ยี่สิบสี่ ลบกันเหลือสี่ หก เจ็ด สี่สิบสอง ลบกันเหลือสาม หก ห้า สามสิบ ลบกันเหลือห้านะคะ เราก็จะได้คำตอบ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เศษ ห้า นะคะ ตรวจคำตอบ หก คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บวก ห้า ก็จะได้เท่ากับ แปดพันแปดร้อยห้าสิบห้า นะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ เจ็ด หนึ่ง เป็นเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เป็นเจ็ด ลบกันเหลือสองนะคะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ลบกันเหลือหนึ่งนะคะ เจ็ด สอง สิบสี่ ลบกันเหลือสามนะคะ เราก็จะได้คำตอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง เศษ สาม นะคะ ตรวจคำตอบ เจ็ด คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บวก สาม ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ แปด หนึ่ง เป็นแปด แปด ศูนย์ ได้ศูนย์ ลบกันเหลือสามนะคะ แปด สี่ สามสิบสอง ลบกันเหลือสี่นะคะ แปด ห้า สี่สิบ ลบกันเหลือสามนะคะ ตรวจคำตอบนะคะ เราก็จะได้คำตอบ หนึ่งพัน สี่สิบห้า เศษสามนะคะ ตรวจคำตอบ แปดคูณหนึ่งพัน สี่สิบห้า บวกสาม ก็จะได้เท่ากับ แปดพันสามร้อย หกสิบสาม นะคะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ เก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า ศูนย์ได้ศูนย์ ลบกันเหลือหกนะคะ เก้า เจ็ด หกสิบสาม ลบกันเหลือสองนะคะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ลบกันเหลือสองนะคะ เราก็จะได้คำตอบ หนึ่งพัน เจ็ดสิบสาม เศษสอง ตรวจคำตอบ เก้า คูณ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม บวกสอง เท่ากับ เก้าพันหกร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ หาผลหารและเศษโดยการหารยาวนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวตั้งนะคะ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวหาร ห้า นะคะ ห้า เจ็ด สามสิบห้า นะคะ ลบกันเหลือสี่ ห้า เก้า สี่สิบห้า ลบกันเหลือสองนะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ลบกันเหลือสามนะคะ คำตอบ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เศษ สาม นะคะ ตรวจคำตอบ ห้า คูณ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บวก สาม ได้เท่ากับ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ตัวตั้งนะคะ ตัวหาร แปด เจ็ด ห้าสิบหก ลบกันเหลือหนึ่งนะคะ แปด หนึ่งเป็นแปด ลบกันเหลือสองนะคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ ลบกันเหลือห้านะคะ คำตอบ เจ็ดร้อยสิบสาม เศษ ห้า ตรวจคำตอบ แปด คูณ เจ็ดร้อยสิบสาม บวก ห้า ได้เท่ากับ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้า นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ตัวตั้งนะคะ ตัวหาร แปด แปด หกสิบสี่ ลบกันเหลือสามนะคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ ลบกันเหลือหกนะคะ แปด เจ็ด ห้าสิบหก ลบกันเหลือสี่นะคะ เราก็จะได้คำตอบ แปดร้อยสามสิบเจ็ด เศษสี่นะคะ ตรวจคำตอบ แปด คูณ แปดร้อยสามสิบเจ็ด บวก สี่ ได้เท่ากับ หกพันเจ็ดร้อย นะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ตัวตั้ง ตัวหารนะคะ หก หนึ่ง เป็นหกนะคะ ลบกันเหลือสอง หก สี่ ยี่สิบสี่ ลบกันเหลือหนึ่งนะคะ หก หนึ่ง เป็นหก ลบกันเหลือสี่นะคะ หก หก สามสิบหก ลบกันเหลือสี่นะคะ เราก็จะได้คำตอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก เศษสี่ ตรวจคำตอบ หก คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก บวก สี่ ก็จะได้เท่ากับ แปดพันห้าร้อย